อ่ะ อันนี้อันหนึ่งสองก่อนหนึ่งสองสามฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับส่วนผมนั้นชอบคุณงับแต่ว่าตึ๊ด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 
เอาคืออันนี้มาก่อน
ตึ๊ดตึ๊ด
ปึ๊บ เอาคือปั๊บแล้วก็นี่เลย
ตึ๊ด ใช่ตึ๊ดก็ยื่นไปที่เกาะตึ๊ดตึ๊ด
มันไม่เห็นเป็นหัวใจ
อ้าวหนูยังเป็นเลยลูก
ใช่เหรอ
อ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเคยเป็นมาก่อนถูกใจตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะดูโอ้เบบี้
เป็นยังไง
นี่ไง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ งับงับอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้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 
สามทีหนึ่งสองสามกำมือปุ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มา
I know you told your friend you're not okay. And tell me
น่ารักมากๆค่ะ น่ารักไม่ไหวแล้ว ยกให้เป็นคู่รักที่คลั่งรักหนักมากแห่งปีเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคู่รักน้องตงตงและก็น้องเบสนะคะสำหรับใครที่ติดตามคู่นี้อยู่เนาะจะเห็นโมเมนต์หวานๆนะคะผ่านโซเชียลอยู่บ่อยมากเลยล่ะค่ะ บอกเลยนะคู่นี้หวานใส โอ้โห น่ารักสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay.